มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละ เพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไง มันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะ ฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอ่ะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
คือเด็ก2-3 ขวบ อะไร มันไม่เกี่ยวว่าเด็ก2-3 ขวบเว้ย มันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไง มึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24 ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่ อีกอย่างมึงเป็นผู้จัดการไอ้เหี้ย
อือหือ
นั่นแหละพี่
อืม
ผม
ใครพูดคำนี้นะ กติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24 ชั่วโมงได้ยังไง มันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบ ผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้ เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ย